ให้เสียงภาษาไทยโดย Loser ฉันขอถามนายตรงๆเลยนะ นายน่ะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเหรอ
เออ ฉันไม่คิดว่างั้นนะ
งั้นนายแบนเหรอ
เออ ฉันกลมนะ
มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
นายยังไม่รู้จักชายคนนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วนายรู้เหรอว่าเขาจะพานายไปไหน
เออ เราจะไปไหนกันเนี่ย
ที่นั่นเป็นชุมชน และก็มีอาหารให้กินด้วยแหละ นายคงหิวแล้วสินะ
เจ้านักเดินทาง นายจะช่วยพวกเรานะหมู่บ้านเรากำลังโดนโจมตีโดยสัตว์ร้าย
อะไรอะไรนะ
เรามาเร็วเข้า เราไม่มีเวลามากนัก
ไปกันเถอะ
หมู่บ้านของ NPC นั้นเป็นสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งปราศจากตัวละครและผู้เล่น
เออเออเออ อะไรก็ช่างเหอะ
ฮะสัตว์ร้ายอยู่นั่นแหละ
ฮะ